เรียนคณะกรรมการ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.URAIWAN TONGKEAMKEAW จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ขอนำเสนอโครงการนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย ประเภทสถานศึกษา เรื่องปศุสัตว์แก้จน วิถีพหุวัฒนธรรม โมเดล สถานการณ์ความยากจนของประเทศไทยพบว่ามีความยากจนหลายมิติ เช่น ไม่มีงานทำ ไม่มีที่ดินทำกิน อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเป็นต้น โดยพบว่าประเทศไทยมีสัดส่วนคนจนที่พิจารณาจากเส้นความยากจนเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 6.24 ในปีพ.ศ. 2562 เป็นร้อยละ 6.84 ในปีพ.ศ. 2563 หรือมีจำนวนคนจนจำนวน 4.8 ล้านคน เพิ่มจาก 4.3 ล้านคนในปีก่อนหน้านั้น ซึ่งเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่กระทบต่อเศรษฐกิจและการจ้างงาน ในภาคใต้อาชีพการเลี้ยงแพะถือเป็นอาชีพที่คู่กับชาวมุสลิมมาอย่างยาวนาน และปัจจุบันพบว่าอาชีพการเลี้ยงแพะได้แพร่กระจายมายังเกษตรกรที่นับถือศาสนาพุทธ จากการลงพื้นที่ของทีมวิจัยมหาวิทยาลัยทักษิณพบว่าการเลี้ยงแพะในภาคใต้ส่วนใหญ่เป็นการเลี้ยงเพื่อยังชีพ และมีระบบการเลี้ยงแบบปล่อยให้แพะหาอาหารกินเองตามธรรมชาติ และเราก็ได้พบว่าเกษตรกรที่ต้องการเลี้ยงแพะแต่ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะได้ทำการซื้อแพะจากเจ้าของแพะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแพะเพศเมียมากกว่าเพศผู้ จากนั้นฝากให้เจ้าของแพะเลี้ยงจนแพะเพศเมียคลอดลูก และนำลูกแพะไปขายหรือขุนเลี้ยง เพื่อนำเงินรายได้มาแบ่งกัน เรียกว่าการเลี้ยงแพะหวะ แต่จากการเลี้ยงแพะหวะแบบนี้พบว่าเจ้าของแพะหรือผู้รับเลี้ยงแพะจะมีภาระผูกพันอย่างยาวนาน ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยทักษิณจึงได้คิดนวัตกรรมการเลี้ยงแพะในรูปแบบใหม่ ให้อยู่ในรูปของกลุ่มแบบมีโครงสร้างในการบริหารงาน เพื่อเป็นต้นแบบในการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นๆ หรือที่เรียกว่าธนาคารแพะหวะที่เป็นอาชีพการปศุสัตว์แบบพหุวัฒนธรรมกิจกรรมโครงการของเรา เราได้สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในระดับจังหวัดและท้องถิ่นก่อนดำเนินโครงการ โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการสร้างกลุ่ม เช่น การอบรมทักษะการเป็นผู้นำ การอบรมรัฐธรรมนูญชุมชน การสร้างอาสาสมัครของกลุ่ม การอบรมทักษะการเลี้ยงแพะตามมาตรฐานฟาร์ม GFM และ GAP การอบรมกิจกรรมเสริมรายได้ กิจกรรมสร้างรัฐธรรมนูญบริหารกลุ่ม เช่น ขบวนการมีส่วนร่วมในการสร้างและทำประชาพิจารณ์กฎกติกากลุ่มและระเบียบกลุ่ม โดยแกนนำกลุ่มและเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม การดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม เช่น ขบวนการสรรหาคณะกรรมการบริหารกลุ่ม กระบวนการจัดการ การประชุม กระบวนการฝึกปฏิบัติการบริหารกลุ่ม การระดมทุน และการดูแลสุขภาพแพะ ผลผลิตของกลุ่ม เช่น เกิดการระดมทุนจากสมาชิก เกิดการบริหารกิจการของกลุ่มในการเลี้ยงแพะ และเกิดการจ้างงานภายในกลุ่ม ความคุ้มค่าทางสังคมเราพบว่าการเลี้ยงแพะหวะเป็นการรวมกลุ่มธุรกิจชุมชน 1 ธุรกิจ 1 ตำบลที่มีโครงสร้างบริหารกลุ่ม เกิดการบริหารกลุ่มภายใต้รัฐธรรมนูญของกลุ่ม เกิดอาชีพใหม่ในห่วงโซ่ เช่น การขายแพะ ขนส่งแพะ การเป็นอาสาปศุสัตว์ การทำปุ๋ยอินทรีย์ การเชือดแพะ และการรับจ้างแกงแพะ เป็นต้น นอกจากนั้นยังพบว่าการเลี้ยงแพะหวะช่วยลดการใช้สารเคมีในภาคการเกษตร โดยเฉพาะการทำสวนยางพาราและปาล์มน้ำมัน เนื่องจากเกษตรกรใช้หญ้าในสวนยางและทางปาล์มเป็นอาหาร เกิดการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า และการลดต้นทุนการผลิต ความต่อเนื่องของผลงานเราได้ดำเนินการดังนี้ ในปีพ.ศ. 2563 ได้ดำเนินโครงการธนาคารแพะเนื้อแบบเลี้ยงหวะในพื้นที่อำเภอตะโหมดและอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง จำนวน 120 ครัวเรือน จากนั้นในปีพ.ศ. 2564 ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะอาชีพปศุสัตว์แห่งอนาคตในพื้นที่อำเภอตะโหมดและอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง จำนวน 120 ครัวเรือน ในปีพ.ศ. 2565 เราได้ขยายผลต่อในโครงการธนาคารแพะหวะตามโครงการพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสในพื้นที่อำเภอแว้งและอำเภอสุขิรินจำนวน 60 ครัวเรือน และโครงการการเลี้ยงแพะหวะแก้จนจังหวัดพัทลุงในปีที่ 1 ในพื้นที่อำเภอกงหลาอำเภอปากพยูนจำนวน 189 ครัวเรือน ในปัจจุบันปีพ.ศ. 2566 เราได้ขยายผลต่อโครงการเลี้ยงแพะหวะแก้จนจังหวัดพัทลุงปี 2 ในพื้นที่ 5 อำเภอประกอบด้วยอำเภอกงหลาอำเภอปากพยูนอำเภอตะโหมดอำเภอป่าบอนและอำเภอป่าพยอมจำนวน 254 ครัวเรือนการมีส่วนร่วมทุกขบวนการต่อการแก้ปัญหาด้วยประชาธิปไตยในระหว่างการดำเนินโครงการของเราพบว่าในการดำเนินโครงการปัญหาที่เราพบคือการเลี้ยงแพะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติพึ่งพิงอาหารจากธรรมชาติซึ่งมีโปรตีนต่ำขาดการรวมกลุ่มการไม่มั่นใจของสมาชิกในการดำเนินงานแบบกลุ่มทางโครงการได้เข้าไปสร้างขบวนการการแก้ปัญหาการมีส่วนร่วมโดยใช้ขบวนการให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติและการศึกษาดูงานร่วมกับขบวนการมีส่วนร่วมในการสร้างกลุ่มการให้การสนับสนุนปัจจัยการผลิตที่สอดคล้องกับเป้าหมายของกิจกรรมการสร้างกฎกติกากลุ่มและระเบียบกลุ่มแบบมีส่วนร่วมการฝึกปฏิบัติการการบริหารจัดการกลุ่มและการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสมาชิกและผู้เลี้ยงแพะ ผลลัพธ์ที่เราได้ดำเนินการพบว่าระบบฟาร์มและการเลี้ยงแพะของกลุ่มได้ตามมาตรฐาน GFM หรือ GAP กลุ่มมีโครงสร้างและเกิดการบริหารกลุ่มเกิดฟาร์มแพะของกลุ่มที่ร่วมกันสร้างเกิดความรักความสามัคคีภายในกลุ่มและเกิดการดำเนินการเลี้ยงแพะโดยการมีส่วนร่วมในการลงทุนของสมาชิกกลุ่มอย่างไรก็ตามหลังจากการดำเนินโครงการก็ได้เกิดปัญหาภายในกลุ่มทางทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยทักษิณจึงได้เข้าไปช่วยในการแก้ปัญหาดังนี้ปัญหาการตายของแพะขบวนการการแก้ปัญหาโดยให้คณะกรรมการและผู้เลี้ยงวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุการตายของแพะและทีมวิจัยได้แจ้งไปยังปศุสัตว์อำเภอเข้าตรวจฟาร์มและให้คำแนะนำรวมถึงนักวิชาการของมหาวิทยาลัยทักษิณก็เข้าไปให้คำแนะนำเช่นกันผลลัพธ์จากบทเรียนนี้คือคณะกรรมการบริหารกลุ่มได้ประสบการณ์ในการแก้ปัญหาเพื่อลดอัตราการตายของแพะส่วนนักวิจัยได้บทเรียนคือการปรับการใช้เครื่องมือในการทำงานครั้งต่อไป ปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งภายในกลุ่ม ขบวนการแก้ปัญหาของเราก็คือ โดยการมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันกับกลุ่ม ทบทวนกฎกติกาและระเบียบกลุ่ม ผลลัพธ์จากบทเรียนนี้ก็คือ คณะกรรมการกลุ่มมีความเข้าใจในระบบการทำงานแบบกลุ่มมากยิ่งขึ้น เข้าใจในบทบาทและหน้าที่ของตนมากยิ่งขึ้น และอีกปัญหาหนึ่งที่พบก็คือปัญหาของคณะกรรมการไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ขบวนการในการแก้ปัญหาของเราก็คือ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยทักษิณได้เข้าไปเป็นตัวกลางในการดำเนินขบวนการคัดเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ภายใต้กฎระเบียบกติกาที่เราได้ทบทวนมาแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้จากบทเรียนนี้ก็คือ คณะกรรมการเกิดความมั่นใจในการบริหารงาน ขณะที่สมาชิกกลุ่มมีความมั่นใจในการรวมกลุ่มมากยิ่งขึ้น องค์ความรู้ในด้านประชาธิปไตยของทีมมหาวิทยาลัยทักษิณที่ส่งเสริมให้เกิดสังคมประชาธิปไตย ในด้านประชาธิปไตยเชิงโครงสร้าง เราได้นำองค์ความรู้ด้านนิติศาสตร์ เช่น กระบวนการสร้างกลุ่มแบบมีโครงสร้าง การสร้างกระบวนการและระเบียบกลุ่ม องค์ความรู้ด้านสังคมศาสตร์ และการปฏิบัติการชุมชน เช่น ขั้นตอนการดำเนินงานภายใต้กฎกติกา และการใช้หลักการทางสังคมเพื่อลดความขัดแย้งภายในกลุ่มองค์ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ เช่น การทำบัญชีหุ้น การทำบัญชีฟาร์ม และการตลาดทางด้านแพะ องค์ความรู้ด้านเกษตรศาสตร์ เช่น การจัดการฟาร์มให้ได้มาตรฐาน การจัดการสุขภาพแพะ การจัดการอาหาร และระบบการเลี้ยงแพะเป็นไปตามมาตรฐาน ส่วนประชาธิปไตยเชิงกระบวนการ เราได้มีขบวนการสร้างผู้นำและพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำ ขบวนการสร้างชุมชนให้สามารถปฏิบัติการมีส่วนร่วม โดยมีการร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ ขบวนการพัฒนาชุมชนให้มีความสามารถในการแสดงความคิดเห็น การยอมรับเสียงส่วนใหญ่ และมติการประชุมขบวนการสร้างทัศนคติที่ดีต่อสังคม ทัศนคติในความเป็นเจ้าของร่วมกัน และการหวงแหนสมบัติสาธารณะที่เป็นของกลุ่ม สำหรับประชาธิปไตยเชิงคุณภาพ เราได้นำหลักการความเสมอภาค ความหลากหลายทางฐานะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา เพศ อายุ รายได้ ตำแหน่งทางสังคม การมีกลุ่มอาชีพ สามารถมีส่วนร่วมในการดำเนินการกิจกรรมของโครงการอย่างเท่าเทียมกัน ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในการลงมติ การใช้หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ แต่ละบุคคลเข้าใจในขอบเขตของตนเอง และมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไม่มีการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น การใช้หลักนิติธรรมแบบมีส่วนร่วม ในการสร้างกติกาของกลุ่ม หรือรัฐธรรมนูญของกลุ่ม เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการกลุ่ม ซึ่งได้ฉันทามติจากการลงประชามติของสมาชิกการใช้หลักเหตุผลมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ และหากมีการตัดสินปัญหาด้วยการออกเสียงต้องยอมรับมติของเสียงข้างมาก แต่ต้องเคารพสิทธิของเสียงส่วนน้อย การใช้หลักการมีส่วนร่วมโดยยึดหลักร่วมคิดร่วมทำและร่วมตัดสินใจ จากผลการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องทำให้เราได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยเพิ่มขึ้นในปีพ.ศ.
2565 จนถึงพ.ศ. 2568 เป็นระยะเวลา 5 ปี จากหน่วยงาน หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.เพื่อใช้โมเดลปศุสัตว์แก้จนในจังหวัดพัทลุง นอกจากนั้น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ภาคใต้ตอนล่าง และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ได้นำโมเดลแพะหวะไปขยายผลเชิงนโยบายเป็นโมเดลโครงการบูรณาการการออกแบบการจัดการเชิงพื้นที่เข้าสู่โครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยพร้อมให้การสนับสนุนแหล่งทุนแก่กลุ่มเกษตรกรภายใต้การดำเนินงานของโครงการแพะหวะของมหาวิทยาลัยทักษิณขอบพระคุณค่ะ